หนุ่มคนนี้ดูเหมือนเพิ่งออกจากป่ารุงรังไปด้วยหนวดเครา ผมยาวยุ่งเหยิง เขามาเยี่ยมเจ้าหญิงทุกวันทั้งวัน ที่หลับไหลอยู่ในกรงแก้ว นี่ไม่ใช่เทพนิยาย แต่เป็นรักในจินตนาการ สองคนที่เหงาในการเดินทางครั้งหนึ่ง ข้ามจักรวาล เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อโลกเริ่มแออัด มนุษย์หาดินแดนใหม่ให้ตัวเอง ในอวกาศที่ไร้ขอบเขตมีเรือชื่ออวาลอนลอยล่องช้าๆ ทุกอย่างในนั้นถูกตั้งโปรแกรมอัตโนมัติ แล้วฝูงอุกกาบาตพุ่งมาจากไหนไม่รู้ ชนเข้ากับเรือลำนั้น เกิดการระเบิดขึ้นต่อเนื่อง ระบบนำทางไม่สามารถจัดการทัน อวานอนพุ่งตรงเข้าหาอุกกาบาตขนาดยักษ์ย้าย ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรง เพราะแก้ไขข้อผิดพลาดไม่หมด ตู้แช่หยุดทำงานก่อนกำหนด คนที่ตื่นขึ้นมาคือชายหนุ่มชื่อจิม เพรสตัน เขาถูกรับการต้อนรับจากปัญญาประดิษฐ์ทันที บนเรือลำนี้ หญิงสาวแจ้งว่าการเดินทาง 125 ปีใกล้สิ้นสุด อีกแค่4 เดือนจิมจะถึงที่อยู่อาศัยใหม่ ไฟสว่างนำทางเขากลับห้อง จิมทำขั้นตอนสุดท้ายให้เสร็จ แล้วตื่นเต้นแต่งตัวไปเจอเพื่อนๆ แต่เขาตกใจเมื่อเดินไปถึงทุกที่ก็มีแต่ภาพที่ BA ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า รอคอยจิมวิ่งไปทั่วปากไม่หยุดตะโกนค้นหา นั่งลิฟต์ไร้แรงโน้มถ่วง ลงมาที่ล็อบบี้หลักก็ไม่เจอใคร ใบหน้าตื่นตระหนกสุดขีด ตามคำแนะนำจิมไปถึงห้องกัปตัน มองเข้าไปข้างในก็ยังมืดเงียบ ตอนนี้ไม่สามารถสงบสติได้ จิมไปที่หอสังเกตการถามเรื่องเส้นทาง เราจะไปถึงบ้าน ทดสอบใน 95 สัปดาห์ BA วันหนึ่ง คำตอบทำให้เขาตกตะลึงงงงวย ทำไมฉันถึงตื่นขึ้นมาในตอนนี้ กลับไปที่ล็อบบี้หลัก จิมพยายามส่งข้อความไปยังโลก แต่ทุกอย่างก็สูญเปล่า ข้อความถึงใน 19 ปี คำตอบมาถึงใช้เวลา 55 ปี จิมรู้สึกสิ้นหวัง เมื่อเสียเงิน 6,000 ดอลลาร์ไปเปล่าๆ เห็นเงาคนที่เคาน์เตอร์ จิมดีใจสุดขีดพุ่งเข้าไป แต่ดูจากการเคลื่อนไหว มันเป็นแค่หุ่นยนต์ ถึงจะเสียใจนิดหน่อยแต่ชีวิตของจิมค่อนข้างสบาย เช้ามีระบบปลุกอัตโนมัติ แปรงฟันล้างหน้าแล้วชงกาแฟ แต่เมื่อเงื่อนไขทางการเงินจำกัด ผมสมัครแค่แบบธรรมดา กาแฟฟรีมีแค่ดำไม่ใส่น้ำตาลนม จิบไปทีหนึ่งขมจนหน้าบูด เป็นวิศวกร จิมเริ่มหาข้อมูลและศึกษาวิธีกลับไป ไม่อยากอยู่คนเดียวครึ่งชีวิต แล้วตายที่นี่คงไม่ไหว พอแทงไขควงลงไปไฟก็สว่างว่า จิมดีใจกระโดดเข้าแคปซูลหลับตา แต่ผ่านไป10 นาทียังตื่นอยู่ โชคดีที่ทุบแล้วผลักประตูก็เปิด ไม่งั้นคงนอนติดอยู่ในนั้น จนถึงปลายทาง ไม่มีทางเลือกอื่น จิมพยายามเปิดประตูห้องลูกเรือ อยากปลุกใครสักคนมาช่วยแก้ปัญหา แต่กำไรคนธรรมดาเข้าไม่ได้ที่ของคนรวย จิมโมโหทั้งค้อนและเครื่องเจาะ แต่ทุกอย่างไร้ผล ยานพันล้านจะให้พังง่ายๆได้ไง ห้องเข้าไม่ได้แต่ภายนอกพังจริง บันไดเสียสัญญาณเตือนดังไม่หยุด จิมหมดหนทางไปหาหุ่นยนต์ บ่นไปโชคดีที่ อาเธอร์ตอบกลับคล่องมาเลยในความโชคร้ายมักมีโชคดี เลิกกังวลเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ พยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุด จิมฟังแล้วสะดุ้งจริงด้วย เขาหยิบคานงัดมาใช้ งัดประตูห้องในโซนหรู นอนหลับสบายบนที่นอนนุ่ม กินดีอยู่ดีว่างก็เล่นกีฬา เหนื่อยก็นั่งพัก ชีวิตแบบนี้ใครๆก็ฝันถึง แต่กลับไม่หลงไหลมองจิมเหมือนคนป่า กินเยอะแต่เศร้าด้วยหนวดเคราหลุดร่วง ไม่รู้จะทำอะไรเลยโยนอาหารทิ้ง ดูหุ่นยนต์วิ่งเก็บกวาดไปมา ห้อง VIP กลายเป็นเหมือนคอกหมู ที่จริงแล้วคนเราจะมีความสุข ต้องมีมากกว่าคนเดียวแน่นอน จิมเบื่อชีวิตถือขวดเหล้าเดินไปโซนหลับจำศีล แย่สุดคือโยนขวดใส่แต่ก็ไม่แตก เหงาสุดขีด เขาเข้าไปในห้องคว้าชุดป้องกัน สวมใส่แล้วมีเสียงแนะนำดังขึ้นทันที จิมเปิดประตูออกไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ทำให้ความเหงาของเขาหายไป ไม่ต้องใช้ชุดป้องกัน จิมคิดจะเปิดประตูเพื่อเดินทางไม่กลับ มือสั่นก่อนกดปุ่ม คิดอะไรได้เขากลับวิ่งหนีไป จิมลุกขึ้นหลังจากล้ม ตรงหน้าเขาคือหญิงสาวที่สวยมาก กำลังอยู่ในสภาพหลับจำศีล เขายืนมองอย่างตะลึง ถ้าได้อยู่กับเธอสักครั้งตายไปก็ไม่เสียชาติเกิด คิดได้ดังนั้นจิมจึงกลับไปที่ห้องเพื่อค้นหาประวัติของสาวคนนั้น ออโรราและนักเขียนชื่อดัง เช้าวันต่อมาเขาเอานออาหารมานั่งข้างออโรรา มองเธอพูดและหัวเราะคนเดียว วันต่อมาก็ยังเป็นเช่นนั้น ภาพของออโรราเต็มไปในใจของจิม แล้วไอเดียหนึ่งก็ผุดขึ้นมา ด้วยหนังสือในมือ เขาจะปลุกออโรราให้ตื่นได้ การต่อสู้ในใจจึงเกิดขึ้น จิมรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ผิด แต่เป็นทางเดียวที่จะช่วย ชีวิตของเขาในตอนนี้ วันต่อมาเป็นความทรมานจากความเหงา จิมพยายามลืมชื่อออโรราไปจากใจแต่สุดท้ายเขาก็ทำในสิ่งที่รู้ว่าผิด จิมโกนหนวดตัดผมให้เรียบร้อย ถืออุปกรณ์และคู่มือไปที่ตู้แช่ ลังเลอยู่สักครู่ เขาก็ใช้ไขควงงัดลงไป ออโรราเพิ่งตื่นขึ้นมา จิมรีบเก็บของและหนีออกจากห้อง ทั้งสองคนเจอกันที่โถงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จิมพาเธอไปรอบๆและอธิบายบางอย่าง ออโรราแตกตื่นวิ่งไปหาแคปซูล เธอตื่นตระหนกบอกว่าต้องกลับไปหลับต่อ แต่ไม่มีทางเลย ขั้นตอนการวางยาสลบ ต้องการอุปกรณ์พิเศษและผู้เชี่ยวชาญจากออโรรา อยากหาวิธีอะไรสักอย่างแต่ตาแทบลืมไม่ขึ้น เพิ่งตื่นขึ้นมาเธอจึงต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะฟื้นตัวเต็มที่ ทั้งสองแยกจากกัน จิมไปหาอาเธอร์เพื่อบอกว่าออโรราตื่นแล้ว แต่ยังไงก็ตามอารมณ์ของเขาตอนนี้ไม่อาจดีใจได้ เมื่อนึกถึงการทำลายชีวิตนักเขียนสาว จิมวิงวอนให้อาเธอร์เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ โชคดีที่เขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาเข้าใจการกระทำของจิมและยอมตกลง เช้าวันต่อมาทั้งคู่พบกันที่ห้องอาหาร จิมพยายามเคี้ยวขนมปังธรรมดา ส่วนออโรราเลือกอาหารมื้อหรูลงมา เมื่อได้ฟังสถานการณ์ของเขา เธอรู้สึกสงสาร ยังไงอาหารก็ฟรี เธอจึงหยิบมื้ออาหารมาให้จิมที่โต๊ะ ถึงแม้จะถูกห้ามปรามเต็มที่ แต่ออโรรายังไม่ยอมแพ้ เธอหาทุกที่ที่มีโอกาสกลับไปจำศีล แต่ก็เหมือนจิมเมื่อปีก่อนทุกอย่างไร้ผล1 สัปดาห์ผ่านไป ถึงจะยังไม่ยอมรับเต็มที่ แต่ออโรราก็สงบลงกว่าเดิม เธอใช้เวลากับกีฬาและเขียนหนังสือ เกี่ยวกับตัวเอง เพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวา ออโรรามาหาจิมเพื่อสัมภาษณ์ ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น คำถามกระทันหันทำให้หนุ่มตกใจ ตัวเองที่แท้เธอหมายถึงทำไมคุณออกจากโลก ทั้งสองคนที่เหงาเริ่มรู้จักกัน เรื่องราวส่วนตัวและความฝันในอนาคต ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ไม่อยากก็ต้องเข้ากันได้และเป็นมิตร ออโรราตอนนี้ยอมรับความจริง เธอกับจิมไปเต้นรำด้วยกัน ไปสนามบอลและดูหนังด้วยกันตอนค่ำ นอกจากไม่มีคนแล้วที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แต่ยังไงออโรรายังรู้สึกเศร้าในบางครั้ง ที่อ่อนแอ จิมพยายามทุกวิถีทางให้เธอมีความสุข เพื่อชดเชยความผิดที่ทำไว้ เดทอย่างเป็นทางการครั้งแรก จิมแต่งตัวเรียบร้อยมาเคาะประตู ออโรราปรากฏตัวในชุดเดรสสวยงาม ทำให้เขาตกตะลึงด้วยความประหลาดใจ ทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปที่บาร์ แล้วจองห้องส่วนตัว หลังทานเสร็จจิมพาออโรราไปเที่ยวชม เธอซนถอดชุดเตะขึ้นไปข้างหน้า ทำให้เขาต้องพูดจนปากแห้งไปไม่รู้กี่รอบ ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ สองคนจับมือกันลอยไปในอวกาศ ออโรราร้องไห้และกล่าวขอบคุณ ช่วงเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิต ชุดอวกาศหนาๆก็หยุดความอยากไม่ได้ ทั้งคู่จูบกันแบบไม่เคยจูบมาก่อน และคืนนั้นพวกเขาลืมความจริงไปชั่วคราว เพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรักนั้นยิ่งเบ่งบานขึ้นทุกวัน จานอาหารกลายเป็นสิ่งเกะกะบนโต๊ะ มันถูกปัดตกพื้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้พื้นที่สำหรับความใกล้ชิด เหมือนคนที่เรือแตก พวกเขาสร้างชีวิตใหม่ในดินแดนแปลกหน้า แม้ไม่ใช่ชีวิตที่ทั้งคู่วางแผนไว้ แต่มันเป็นของพวกเขา และครั้งแรกในชีวิตทั้งสองไม่เหงา ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังได้เห็นภาพสุดอัศจรรย์ในอวกาศ ดาวแดงสว่างเหมือนยักษ์ย้ายไฟตัวใหญ่ อาจเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เป็นของขวัญวันเกิดให้สาวน้อย จิมจัดงานปาร์ตี้เล็กๆ เขาวางแผนจะขอออโรราแต่งงานคืนนี้ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น คุณอาเธอร์เข้าใจผิดในเจตนาของจิม หุ่นยนต์มักไม่เข้าใจการล้อเล่น เห็นจิมพูดว่าระหว่างเขากับออโรราไม่มีอะไรปิดบัง อาเธอร์เล่าให้ออโรราฟังถึงเรื่องเมื่อปีก่อน ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นลังเลอย่างไรตอนปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมา ฟ้าผ่าก้องในหัวออโรรามึนงง เธอเซไปมาพร้อมความจริงอันโหดร้าย เธอทุบทำลายกอดหัวร้องไห้สะอึกสะอื้น วันต่อมาแค่จิมปรากฏตัวเธอก็รีบเดินหนีรักษาระยะห่าง ยิ่งคิดยิ่งโกรธ กลางดึกออโรราเข้าไปในห้องเด็กหนุ่ม เธอต่อยจิมไม่ยั้งมือ เจ็บมือมากเปลี่ยนมาเตะๆจนเหนื่อยหยิบคานเหล็กจะตี จิมตอนนี้ก็กลัว เขานอนนิ่งไม่ต่อสู้เลยสักนิด แม้จะลงมือไม่ถึงใจ แต่ออโรรายังเกลียดชังหนุ่มคนนั้น เธอคิดว่าเขาพรากชีวิตของเธอไป จิมพยายามทุกวิถีทางเพื่อขอโทษ แต่ก็ไม่เป็นผล ออโรราเบื่อหน่ายสุดๆ นั่งดูคำอวยพรจากเพื่อนก่อนออกเดินทาง แล้วกลับไปขดตัวในรังไหมของตัวเอง วันนี้ออกไปที่ห้องโถงใหญ่ เธอเห็นต้นไม้เขียวขจีปรากฏขึ้น มันคือผลงานหลายวันของจิม ยานอวกาศมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ลิฟต์เสียทำให้เด็กหนุ่มเสียชีวิต ความโกรธระเบิดออกมาไม่หยุด รังไหมหลับไหลอีกอันเกิดปัญหา กัปตันกัสปรากฏตัวที่ห้องโถงใหญ่ คู่รักที่งงงันรีบวิ่งเข้าไปหา หลังจากเข้าใจสถานการณ์ กัสรีบไปตรวจสอบระบบทั้งหมดทันที เมื่อเห็นรังไหมเขาก็รู้เรื่องราวทั้งหมด ถึงจะเหงาแค่ไหนสิ่งที่ทำก็เลวร้ายจริงๆ จิมเงียบไปไม่สามารถแก้ตัวได้ คืนนั้นยานสูญเสียแรงโน้มถ่วงกระทันหัน ออโรราตะเกียกตะกายในน้ำสะเกือบขาดใจ โชคดีที่แก้ไขปัญหาได้ทันเวลา จินเป็นห่วงรีบวิ่งไปหาออโรรา ทั้งสองไปปลุกกัปตันด้วยกัน ตามข้อมูลเวลา กัสพบว่าเมื่อ2 ปีก่อนมีเหตุร้ายแรง ยานรับภาระหนักจนวงจรประมวลผลเสียหาย ถ้าไม่แก้ไขทันทีมันจะกลายเป็นเศษเหล็กลอยในอวกาศ กำลังเตรียมการกัปตันหมดสติกระทันหัน รังไหมเสียหายหนักส่งผลต่อร่างกาย ตามการวินิจฉัยร่างกายเขากำลังเน่าเปื่อย ทุกคนรู้สึกหนักใจเพราะไร้หนทางรักษา การทรมานของกัสได้เริ่มขึ้นแล้ว เครื่องจักรให้เพียงยาลดปวด ช่วยบรรเทาความเจ็บปวด ลมหายใจหนักหน่วงชายชราก้าวเดินอย่างยากลำบาก หยิบชุดเครื่องแบบทหาร กัสสวมมันและนั่งรอวาระสุดท้าย มอบกำไลให้จิมก่อนจากไป เขาวิงวอนให้คุณช่วยเรือลำนี้ กัปตันเพิ่งเสียชีวิตไป ทุกอย่างแย่ลงอย่างรวดเร็ว เสียงเตือนดังทั่วแรงโน้มถ่วงหายไปบ้าง อาเธอร์เสียการควบคุมทั้งหมด กระแทกหัวฆ่าตัวตายและทำลายของ ต้องพยายามถอดแผงวงจรออก การทำงานของเขากลับมา เวลาเหลือน้อยมาก ทั้งสองเริ่มวิ่งไปทั่วเรือ ตรวจสอบข้อผิดพลาดและซ่อมแซม พบว่ารูรั่วจากเหตุการณ์ชนก่อนหน้านี้ เตาปฏิกรณ์เสียหายหนัก จิมหาอะไหล่แต่ประตูด้านนอกติดขัด ระบบระบายอากาศไม่ทำงาน อุณหภูมิสูงขึ้นเรือใกล้ระเบิด นำหญิงสาวไปที่วงของกัปตัน เขาใส่ชุดป้องกันออกไปเปิดประตู การเดินทางนี้เสี่ยงอันตรายมาก ออโรราร้องให้กลับมาหาฉันนะ ฉันอยู่บนเรือนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ บางทีเธออาจเข้าใจการตัดสินใจของเขา ทั้งสองร่วมมือกันอย่างรวดเร็ว ออโรราขณะพยายามเปิดระบบระบายอากาศด้วยมือ ถูกน็อตบาดเจ็บ อดทนต่อความเจ็บเธอลุกขึ้นทำต่อ สถานการณ์ของจิมก็ไม่ดีขึ้น ประตูปิดเองหลังจากเปิด เพื่อความสำเร็จเขาต้องอยู่ข้างนอก ออโรราลังเล การเคลื่อนไหวของเธออาจทำให้จิมตาย แต่เวลาเร่งด่วน มีคนกว่า 5,000 คนยังอยู่บนเรือ หลังจากคำเร่งเร้าของจิม ออโรราเจ็บปวดดึงคันโยก ลมร้อนพุ่งตรงเข้าหาจิม พร้อมกับโล่ป้องกัน เขาถูกพัดกระเด็นออกไปไกล สายเชื่อมต่อกับเรือขาด ชุดเสียหายหนักความดันลดลงเรื่อยๆ ออโรราได้รับข่าวด่วน พุ่งตัวไปที่ห้องสังเกตการณ์ เธอหมดแรงพูดขอโทษ ถ้าเราพบกันอีก 95 ปีข้างหน้า ฉันจะสร้างบ้านให้เธอ จะอ่านหนังสือของเธอมันจะดีมาก ออโรราไม่ลังเลพุ่งไปหาจิม แต่สายสั้นเกินไปดึงเธอกลับ ไม่ยอมแพ้ ออโรราคว้าสายที่ขาดจากชุดของจิม สุดท้ายก็พาเขากลับเรือได้สำเร็จ ด้วยพลังทั้งหมดที่มี เธอพาเขากลับเข้าห้องรักษา เสียใจด้วยผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว การชันสูตรศพต้องได้รับอนุญาต ออโรราร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เธอถือกำไลของกัปตัน อ่านรหัสเพื่อขอสิทธิควบคุม ได้ดำเนินการทุกมาตรการฟื้นฟู ในครั้งเดียว ความพยายามนั้นได้รับผลตอบแทนในที่สุด ลมหายใจกลับมาจิมค่อยๆลืมตา ออโรราดีใจจนร้องไห้แล้วยิ้ม ภัยพิบัติผ่านไปเรือกลับสู่ปกติ จิมพบว่าบนเรือมีหมอเครื่องจักร ด้วยคำสั่งของผู้บัญชาการ มันสามารถทำให้ร่างกายเข้าสู่การหลับจำศีล เขาต้องการให้ออโรราเข้าไปในนั้น แล้วเธอจะได้ไปถึงดินแดนแห่งสัญญา สามารถเขียนหนังสือต่อและทำฝันให้สำเร็จ ใช้เวลาวันสุดท้ายให้คุ้มค่า จิมรวบรวมความกล้าขอแต่งงาน หญิงสาวตกลงและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า ออโรราเลือกที่จะใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดา 88 ปีต่อมาเรือถึงจุดหมาย ลูกเรือและผู้โดยสารตื่นขึ้น แล้วก็ตกใจอย่างมาก ภายในเรือเต็มไปด้วยพืชพันธุ์เขียวขจี บนพื้นมีไก่ ด้านบนมีนกบิน หนังสือของออโรราถูกทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง ความรักช่างมหัศจรรย์จริงๆ บางครั้งคุณคิดว่าชะตาชีวิตแย่สุดๆ แต่แล้วก็ตระหนักว่าชีวิตนี้ก็เพียงพอแล้ว ต้องการอะไรอีกเล่า วันนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สมัครสมาชิกช่องด้วยนะ ขอบคุณทุกคนในครอบครัว